สวัสดีค่ะเด็กๆ เวลาเรามาพบกัน เราต้องทักทายกันก่อนนะคะเด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายสวัสดีพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลันลาลันลา โอลันลาลันลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยค่ะ วันนี้คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านประสมคำพยัญชนะกับสระกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สระอะแล้วก็สระอาค่ะ โดยจะพาเด็กๆฝึกประสมคำนะคะ ระหว่างพยัญชนะกับสระอะนะคะ แล้วก็พยัญชนะกับสระอา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ฝึกประสมคำแล้วก็ฝึกอ่านกันเลยค่ะ เรามารู้จักกับสระตัวแรกกันเลยนะคะอ่ะสระตัวแรกที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ สระอะ คุณครูแต้วเชื่อว่าเด็กๆจะต้องรู้จักสระอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์มานานแล้วมาสักพักแล้วเด็กๆได้เรียนรู้สระอะอยู่แล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆช่วยคุณครูแต้วอ่านประสมคำด้วยนะคะอ่ะเรามาอ่านคำแรกกันเลยค่ะ กอไก่ประสมกับสระอะ กออะกะอ่านว่ากะ ตอเต่าประสมกับสระอะ ตออะตะอ่านว่าตะ หอหีบประสมกับสระอะ หออะหะอ่านว่าหะ ปอปลา ประสมกับสระอะ อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ปออะปะอ่านว่าปะ สอเสือ ประสมกับสระอะ สออะสะอ่านว่าสะ จอจานประสมกับสระอะ จออะจะอ่านว่าจะ บอใบไม้ ประสมกับสระอะ บออะบะอ่านว่าบะ ถอถุง ประสมกับสระอะ ถออะถะอ่านว่าถะ ขอไข่ ประสมกับสระอะ ขออะขะอ่านว่าขะ ออ่าง ประสมกับสระอะ อ่านว่ายังไงคะเด็กๆคะ ถูกต้องค่ะ ออะอะอ่านว่าอะ รอเรือ ประสมกับสระอะ รออะระอ่านว่าระ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะอ่ารออะระอ่านว่าระ มอม้า ประสมกับสระอะ มออะมะอ่านว่ามะ คอควาย ประสมกับสระอะ คออะคะอ่านว่าคะ วอแหวน ประสมกับสระอะ วออะวะ อ่านว่าวะ นอหนู ประสมกับสระอะ อ่านว่ายังไงคะลูก นออะนะ อ่านว่านะ ลอลิง ประสมกับสระอะ ลออะละ อ่านว่าละ งองู ประสมสระอะ งออะงะ อ่านว่างะ พอพาน ประสมกับสระอะ พออะพะ อ่านว่าพะ ตัวสุดท้ายค่ะ ทอทหาร ประสมกับสระอะ ทออะทะ อ่านว่าทะ นอกจากคุณครูแต้วจะพาให้เด็กๆ มาฝึกประสมคำพยัญชนะกับสระแล้ว คุณครูแต้วยังมีสระอามาฝากเด็กๆกันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านประสมคำพยัญชนะกับสระอากันต่อเลยค่ะ กอไก่ ประสมกับสระอา กออากาอ่านว่ากา ตอเต่า ประสมกับ